คลิปนี้มารีวิวหูฟัง Edifier รุ่น ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี หูฟังขนาด Full Size ที่มาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนในงบราคาประมาณ หนึ่งพัน กลางๆ เท่านั้นท้ายคลิปมีส่วนลดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราได้หูฟังจาก Edifier มารีวิวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี เป็นหูฟังขนาด Full Size ที่ใส่สบายมากๆนะครับ ในเรทราคาประมาณ หนึ่งพัน กลางๆ เท่านั้นนะ และผมก็ได้ลองใช้งานดูนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาดูเรื่องการดีไซน์นะครับ การดีไซน์ของหูฟังตัวนี้เนี่ยจะเป็นหูฟังขนาด Full Size นะครับที่ออกแบบมาเพื่อให้เราใส่สบายนะ ตรงด้านข้างนะครับก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับนี่จะเป็นฟองน้ำแบบนุ่มๆอย่างนี้เลยนะ ก็ใส่สบายมากๆนะครับและด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีตัวฟองน้ำอีกหนึ่งจุดนะครับผมหูฟังทั้งสองด้านนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของ Edifier อยู่นะครับนี่เรียบๆอย่างนี้เลยนะครับสีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีดำนะจริงๆเนี่ยก็มีหลายสีมากๆนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตามนี้เลยนะ แล้วก็ตรงด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงต่างๆนะครับ มีปุ่มบลูทูธ มีปุ่มเปิดปิดมาให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง ข้ามเพลงหยุดเพลง แล้วก็ตัดการเชื่อมต่อได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ เวลาเราเพิ่มเสียงเนี่ยเราก็กดไปปุ๊บหนึ่งที ลดเสียงก็กดหนึ่งทีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องชาร์จ Type C ด้วยนะ ชาร์จแค่ สิบ นาทีนะครับ ใช้ได้ แปด ชั่วโมงนะ อันนี้แบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างอึดเลยนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับได้นะครับ เวลาผมใส่ผมก็จะดึงออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า ผมดึงมาประมาณแบบเกือบสุดนะครับนี่ก็สามารถดึงได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่า แล้วก็วัสดุตรงนี้เนี่ยจะเป็นโลหะเลยนะครับ อ่า ผมก็ดึงมาประมาณหนึ่งนะครับ ให้มันใส่พอดีกับหัวนะ เวลาเก็บเนี่ยเราก็สามารถเก็บง่ายๆนะครับ ก็พับขึ้นไปแบบนี้นะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดันตรงนี้เนี่ยเข้าไปนะครับ อ่า มันก็จะเล็กลงนะดูเรื่องการดีไซน์ไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยรวดเร็วมากๆนะครับ คือเปิดปุ๊บเชื่อมต่อปั๊บเลยนะครับ ประมาณ สอง วินาทีเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกันนะครับ ก็คือเอาโทรศัพท์เนี่ยมาเชื่อมต่อก็ได้นะ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกัน สอง อุปกรณ์เลยนะครับ อันนี้ดีมากๆนะครับ พอเราใช้อุปกรณ์หนึ่งอยู่เนี่ย เราอยากเปลี่ยนไปอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ เราก็แค่กดตรงนี้ครับ กดบลูทูธค้างนะครับ ประมาณ สาม วินะ ประมาณนะครับ หูฟังตัวนี้เนี่ยมีโหมดเกมมาให้ด้วยนะครับ โหมดเกมเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับ ก็คือจะลด delay ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แทบจะไม่ delay เลยนะครับ ซึ่งโหมดเกมนะครับ เราสามารถเปิดได้ที่แอปพลิเคชัน Edifier Connect นะครับ เราก็ปัดไปหน้าที่ สาม นะครับ เราก็จะเปิดโหมดเกมได้นะครับ อันนี้เนี่ยเวลาเพื่อนๆจะเล่นเกมนะครับ ก็อย่าลืมมาเปิดกันนะครับ ก็จะลดการ delay ได้ดีเลยนะ
Game mode on.
พูดถึงเรื่องเกมกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเสียงไมโครโฟนกันดีกว่านะ คือเสียงไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยตัดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีเลยนะ ผมก็อยากให้ลองฟังนะครับ ผมก็ได้ test ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ จะเป็นไมค์ Edifier ตัวนี้ แล้วก็เป็นไมค์โทรศัพท์ ก็ไมค์ติดปกเสื้อที่ผมใช้อยู่นะครับ การ test เนี่ยผมก็ได้เปิดพัดลม เปิดแอร์เสียงดังมากๆนะครับ พัดลมเนี่ยเบอร์ สาม เลยนะครับ แล้วก็แอร์ความเร็วพัดลมเนี่ยก็เป็นสูงสุดเช่นกันนะครับ เสียงเนี่ยค่อนข้างรบกวนมากๆนะ ก็เดี๋ยวผมเปิดสลับกันไปให้เพื่อนๆชมนะครับว่าเสียงไมโครโฟนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการทดสอบเสียงไมโครโฟนของหูฟัง Edifier ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย นี่เป็นการทดสอบเสียงไมโครโฟนหูฟัง Edifier รุ่น ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี นะครับ เสียงเป็นยังไง ก็อันนี้เนี่ยผมได้อัดเสียงในตัวหูฟังนะครับ แล้วก็อัดเสียงในโทรศัพท์
ด้วยนะครับ แล้วก็มีเสียงไมค์นะที่ติดอยู่กับคอเสื้อตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็เปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมเป่านะครับใส่สบายดีนะ เวลาเปิดฟังก์ชัน เอ เอ็น ซี แล้วเนี่ย เสียงภายนอกเนี่ยเงียบมากๆนะครับ เงียบแบบเราจะได้ยินแบบน้อยมากๆนะ เราจะได้ยินอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ควรได้ดีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นการทดสอบไมโครโฟนนะครับ
หลังจากที่ฟังเสียงไมโครโฟนไปแล้วนะครับ หูฟัง Edifier รุ่น ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี นะครับ ยังมีโหมด เอ เอ็น ซี หรือว่า Noise Cancellation นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันในการตัดเสียงรบกวนที่ดีมากๆนะครับ เวลาเพื่อนๆอยู่ในห้องเนี่ยก็จะมีเสียงพวกเสียงแอร์ เสียงพัดลมนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดนี้นะครับ คือเสียงภายนอกเนี่ยเงียบไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ออกไปข้างนอกนะครับ พวกเสียงคุยกันภายนอกนะครับ ไปเที่ยวตามห้างอะไรพวกนี้นะครับ เสียงเนี่ยก็อาจจะดังนะ แล้วก็ถ้าเปิดโหมดนี้เนี่ยเสียงก็เงียบลงเช่นกันนะครับ อันนี้อยากให้ไปลองกันจริงๆนะ โหมด Noise Cancellation นะครับ ตัวนี้มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยอยู่ได้ถึง หกสิบแปด ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าไม่เปิดโหมด เอ เอ็น ซี นะ แต่ถ้าเปิดโหมด เอ เอ็น ซี เนี่ยอยู่ได้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ คือแบบอึดนะครับ ผมลอง test ดูแล้วนะ แบบอึดจริงๆนะครับ อันนี้เนี่ย test ไปประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ แบตเนี่ยลดไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อึดตามที่เคลมไว้จริงๆนะ สุดยอดมากนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้สามารถใช้งานได้แบบยาวนานมากๆนะครับ ต่อมานะครับ มาดูเรื่องของแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับ แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android ให้ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ยจะชื่อว่า Edifier Connect นะ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาที่แอปพลิเคชันไปที่เรียบร้อยแล้ว ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้ายมือจะเป็นโหมด Noise Cancellation ตรงกลางเนี่ยจะเป็นโหมด Ambient Sound แล้วก็ตรงด้านขวาเนี่ยจะเป็น Noise Cancellation Off นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะ จะให้มีเสียงภายนอกเข้ามา จะให้ตัดเสียงรบกวนแบบเงียบๆเลยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็สังเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะปัดไปได้อีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็ปัดไปนะครับ หน้านี้นะครับจะเรียกว่า Sound Effect นะครับ คือจะมี preset เนี่ยให้เลือกอยู่ประมาณ สี่ preset นะครับ ก็จะเป็นพวก Classic Pop Rock อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งโหมดในหน้านี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Walking alone, the streets are empty. The only I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We Every boy broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break?
ปัดมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น game mode นะครับ ใครเล่นเกมเนี่ยผมแนะนำให้เปิดเลยนะ โดยเฉพาะเกม เอฟ พี เอส นะครับ คือจะลดการ delay ได้ดีมากๆนะครับ แทบไม่ delay เลยนะ ใช้ได้ดีเลยนะครับสำหรับ game mode ตัวนี้ สรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ หูฟัง Edifier รุ่น ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี เนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังหาหูฟังขนาด full size นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้งานด้านการเล่นเกม การฟังเพลง การออกไปนอกสถานที่เนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยนะ ก็เรื่องของการตัดเสียงรบกวนทำได้ดีเช่นกันนะครับ สมกับราคานะ แบตเตอรี่ของตัวนี้เนี่ยโคตรอึดเลยนะครับ สามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยกันนะว่าหูฟังตัวนี้ที่พูดมานะครับ มันไม่มีข้อเสียเลยเหรอ อันนี้ก็ไม่เชิงว่าข้อเสียนะครับ ที่ผมไปเจอมาเนี่ย ผมใช้หูฟังตัวนี้ลองตัดต่อดูบน พี ซี นะครับ ซึ่งการตัดต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เปิด game mode นะครับ มันจะมีความ delay แบบนิดนึงนะครับ ประมาณ หนึ่ง วินะ อันนี้เนี่ยวิธีแก้นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องเปิดโหมดเกมด้วยนะครับ ซึ่งการเปิดโหมดเกมเนี่ยมันก็จะใช้พลังงานมากขึ้นนะ แล้วก็ผมได้เปิดโหมด เอ เอ็น ซี ไปด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะใช้พลังงานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อที่ผมได้ไปเจอมานะ ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครสนใจหูฟัง Edifier รุ่น ดับเบิลยู เอช เจ็ดร้อย เอ็น บี อ่าผมก็จะแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นร้านของ Edifier โดยตรงเลยนะ ซึ่งโค้ดส่วนลดเนี่ยผมก็จะขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับ ก็ยิ่งซื้อในวันที่ สิบห้าอีกเนี่ย ก็อาจจะได้ราคาประมาณแบบ หนึ่งพัน เป๊ะๆ หนึ่งพัน ต้นๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาจัดกันได้นะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ